สวัสดีครับวันนี้มารีวิวก๊วยเตี๋ยวจับกังอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ นี่ครับก๊วยเตี๋ยวจับกังเป็นก๊วยเตี๋ยวเปื่อยนะครับเป็นประเภทเปื่อยๆหมูเปื่อยเป็ด ไก่หมูกรอบหมูอะไรประมาณนี้แหละมีอะไรบ้างไม่รู้แต่ตอนนี้สั่ง ก๊วยเตี๋ยวเป็ดกับก๊วยเตี๋ยวหมูมานะครับ ชามละ50 บาทเท่ากับร้านทั่วไปเลยแต่ปริมาณนี้เยอะมากเนี่ยครับ คนนี้สั่ง ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งเกาเหลาหนึ่งมานะครับ แต่ว่า ซัดแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวอิ่มแอ่แล่เกาเหลาต้องใส่ถุงกลับบ้านนะฮะ ชามละ50 บาทเกาเหลา60 บาท นี่ครับเส้นท่าบ่อแท้ๆเลยนะครับเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวท่าบ่อเป็นเล็กๆนะครับ เนี่ย เป็นเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวหนองคายนะครับ มันไม่ใช่แปรๆแบบใหญ่ๆนิดนึงเหมือนตาม อุดรนะฮะ เนี่ยเกาเหลา เน้นๆเนื้อเลยครับ เยอะมาก นี่เกาเหลา ดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อ เป็นประเภทเปื่อยๆนะครับ ใครมากินแล้วรับรองว่า จุกกลับบ้านแน่นอนนะครับ50 บาท เหมือนร้านทั่วไป สำหรับเครื่องปรุงก็จะมี น้ำส้มพริกเผาน้ำตาลน้ำปลา แต่ชิมก่อนครับรู้สึกว่าจะเค็มหน่อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบเค็มเท่าไหร่ เป็นน้ำจะเป็นประเภทแบบตุ๋นๆนะครับ แต่ก็แปลกอย่างหนึ่งคือสมัยก่อนที่เหมือนกับกินจะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับไม่มีเนื้อนะ มีแต่หมูแต่ไก่เป็ดนะครับ เราจะมีข้าวขาหมูข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบอะไรมีนะฮะมีขาย ก็เอฟเอฟเหมือนกันเลยครับตามสไตล์จับกังครับ คือ50 บาทนี่อิ่มแน่นอนครับ อิ่มกลับบ้านแน่นอน คำใหญ่มาก